Marksman ดีไหม Marksman ดีไหม3 2 1 Ford Ranger Raptor เรียบร้อยหยาบเลยทีนี้ เออ สวยโจมตีถูกตัว สวยครับ สวยครับ เล่นฉลาดเหมือนผมเลยนะเนี่ย unit ผมอะ ที่จริงผมทำ3ดาวดีกว่า เลเวลหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นคอมที่ยังดีอยู่ครับแทน confirm ครับ แทน confirm น่าจะอดว่ะ เสียดายเล่นด้วยไม่ได้ โอ้โห rank สูงเกินคุณอ่ะ โอ้โห คุณไปลด rank เลย แล้วประเด็นคือเกมนี้แม่งลด rank ไม่ได้ด้วยนะ โอเค ช่างมันเถอะ Marksman อยากเล่น Marksman แล้วว่ะถ้าผมได้ Marksman มา เฮ้ย ผมอยากได้อันนี้บ้างอ่ะ เฮ้ย โอ้โหก๊อปโค้ดมาเฉยเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย ผมเล่น Marksman ดีกว่าว่ะ รับก่อนดิ Marksman ดีไหม Marksman ดีไหม3 2 1 Ford Ranger Raptor แล้วมันขายจินไปเรียบร้อย ไม่ทันนะครับ ผมแดกซะก่อนเมื่อกี้ ผมมีคอม Marksman ไหม ดูดิ มีอยู่นะครับ ต่อยก่อนนะต่อยก่อนต่อยก่อนเยอะไปหน่อย เดี๋ยวขอลองก๊อป ของคุณข้าวดูดิ มาก๊อปตั้งเลยได้ปะ จินดีกว่าครับ ของไม่ส่งของส่งแท้งไงครับ ของส่งไม่ได้แต่รถยนต์ส่งได้อยู่ เราต้องให้รถส่งนะ <laughs> แต่ถ้าของส่งให้เป็นเจ้าหน้าที่ ไปรษณีย์แทน แฮร์รี่ สวัสดีฉันแฮร์รี่ ไม่ใช่สิ เขาชื่ออะไรแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นจิงรีโลดีวะ รู้สึกว่าเคยเห็นอยู่จิงรีโลอะ เอ้ยแต่จิงมันคอมจิงรีโลมันเรียกกับไอตัว assassin นี่หว่าอุ้ยเชี่ย แสบหูไปยัง เอ้ยที่จริงผมว่าผมเอารอนใช่เออผมนึกชื่อไม่ออกอยู่ผมนั่งนึกอยู่นานมาก ใครแบกเอ่ย ไออันนี้ใช่ไหมผมคิดว่าจะเป็นตัวของเฟรด
Try me.
แต่ผมต้องหาไอ โกลเด้นออก อย่าหาทับเรียบร้อยครับไม่ทันละ ต้องหาโกลเด้นออก งั้นผมให้ xayah แบกดีกว่า ให้ xayah แบกครับ มีคน request บอกว่าอยากดูเสื้อชัดๆอ่ะให้ดูอ่ะ ถอดเสื้อให้ดูเลย ก็แย่แล้วครับ ไงขิงขิง ไม่ได้จะโม้นะแต่มีคนเย็บให้ว่ะแอบบอก boycott stream <laughs> ยัดเยียดแล้วผมยัดเยียดละ
Try me.
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ วัวมันออกมาลืม ดูใน shop ดิคอมไมก้า4ตัวเลย
Well, that was satisfying.
เชี่ย <laughs> เฮ้ยเชี่ยผมดวงดีไปว่ะ เชี่ยผมดวงดีไปว่ะ ใส่อะไรก่อนดีวะ ใส่อะไรก่อนดีครับอินเอดกับ โชจิน ไปดูคนอื่นดิ ซินดิเคต ไอหมอนี่ ใช่ ผมใส่โชจินก่อนดีกว่า ปกติใส่เดียวครับ เอ้า อะไร ไม่ใช่พูดเล่นครับพูดเล่น ผมจะโลหาวัวดีไหม บิด ไอเนี้ยไอแบ็ค ไอ line up อะครับ มันจะได้ ต้านทานเวท2หน่วยตาม unit ที่อยู่ข้างหน้า ก็เลยให้ถึกๆไว้ก่อน แต่ว่าแพ้กรอบไฟ ทำไม TF ใส่หมวก2ชิ้นวะ อ้าวเพื่อนผมเองนี่ อ้าวไอ้หนุ่ม สปีดคิว เอ้ยเมื่อกี้ผมลืมซื้อจริง ไม่ชัดอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงครับ ว่ามีคนเห็นแก่ตัวใช่ผมปะ ไม่แต่ผมเล่นแถวหลังดีกว่า โอ้โห โอ้โห ฉุนเลย โอ้โห ทำไมว่าตอนที่ผม เห็นแก่ตัวแม่ง <laughs> เลือกแบ่งทองน้อยน้อย แต่ว่าตอนที่ผมใจบุญเลือกแบ่งทองเยอะจังเลย เออลืม นี่ครับ line up ก็คือว่าถ้าสมมติว่าอยู่2แถวหน้า มันจะได้กรอบต้านทานเวทตาม unit ที่อยู่2แถวหน้า แต่ถ้า ทีมของคุณได้รับ เออว่ะ ที่จริงผมต้องตั้งไว้อีกข้างหน้าอีก2ตัวนี่ว่ะ ถ้าสมมติว่าตั้งไว้4ตัวแถวหลังมันจะได้รับความเร็วในการโจมตี เมื่อกี้ผมตั้งผิดนะครับ หรือว่าการตั้งการใส่โชจินมาก่อนมันอาจจะเป็นวิธีที่ผิดว่ะ แต่เรามีเจาะเกาะจากจินนะฮะ แต่จินมันไม่ได้เจาะเกาะเยอะขนาดนั้นนะ มาละ โอเค เอ้ย ที่จริงผมว่าผมควรเอาแท้งก่อนวะ เอาของแท้งก่อนอะ ไปกดรับใบ บ๊ายบายครับ ไว้มาดูใหม่ นะครับ อย่ารีบกดมากครับ ขึ้นไม่ทัน <laughs> เดี๋ยว ไม่ได้แทนไม่ได้ เออ วางกินไว้ตรงกลางหน่อยดีกว่าครับ เรียบร้อยครับ Marksman 4 สะบั้น 40% โอเคเลยนะ เรียบร้อยฮะ
Oh yeah, come on.
เดี๋ยวนะ ขาดใคร ขาดบลัม ไม่น่าใช่ตัวที่ควรขาดเลยนะ ผมเล่นสาย damage แล้วทำไมเวทมันออกมาเยอะจังวะ ไอเทมแม่งไม่ค่อยเข้าจริงๆด้วย ได้รับไอเทมสมบูรณ์แบบสุ่ม1ชิ้นทันที น่าสนใจครับ พังเวทอีกละ แล้วมันเป็นของดีอยู่นะ นี่ดูดิ เรียบร้อยครับ ครบครับ คงจะสงสัยว่าทำไมผมทำงี้ เพราะนี่ไงครับ ปั๊บ เอ้ย แง่ โคตรดีอ่ะ ที่เหลือแค่ต้องหาดาบ แต่อยากได้เลือด อยากได้เลือดก่อน ผมว่าผมใส่ไอเทมนี้ได้เลยนะ เนี่ย ไอเทมแท้งมันเยอะมากเลย
Oh yeah, come on.
ไม่ทันครับ หน้าบางมากเลย เอาเลือดดีกว่า
I'm about to ruin your day.
โอ้โหชิต
This is field research.
Ram is on the job.
โอเคสุ่มถึง20พอครับ อยากได้เรียวน่า2ดาว ไม่ใช่อะไร ขายทิ้งเลย โอ้โหนะมาอีกแล้ว <coughs> นี่คุณข้าวบอกจริงด้วย aphelios แม่งเล่นยากไป ไม่แต่เพราะว่าแทงข้างหน้าผมบางมากด้วยแหละ
Stand and fight.
เรียบร้อยครับ ผมลืมซื้อจาวันโฟเมื่อกี้ โอเค <coughs> ใจร้อนไป
Call me cute again.
มีแทงข้างหน้าตัวเดียวก็ลำบากหน่อยนะครับ ตอนนี้ต้องการดาบนะครับ ดาบใส่ให้ อินเอทผสมเป็นอินเอทใส่ให้อาเฟอิตาดากิมาโอ้ยเชี่ย โอ้โห ยังไงได้ยิน
Well, that was satisfying.
ไอเทมแท้งผมน้อยจัง โอ้โห น้อง ทำไมทำกับพี่อย่างนี้เนี่ย โอ้โอ งานหยาบแล้วครับ โอ้โหเซตแม่งพอดีเลย เกราะไม่โดนเจาะอะ สองดาวก่อนเลย <coughs> อันนี้ลดเกราะให้18หน่วย ไม่18หน่วยกับ ตะบันลดเกราะอีก 20% เชี่ยเกือบตาย เกือบตายครับ ผมได้เลือกคนที่สองต้องหา item tank เลย เรียบร้อยหยาบเลยทีนี้ เออสวยโจมตีถูกตัว สวยครับ สวยครับ เล่นฉลาดเหมือนผมเลยนะเนี่ย unit ผมอะ หยอกเล่นครับหยอกเล่น <laughs> เฮ้ยในแอลผมชีวิตจริงผมเล่นอย่างโง่อะ เฮ้ยแต่ผมถอด item ออกมา เฮ้ยเชื่อผมนึกออกละว่าผมจะ ทำยังไง มี2ชิ้นโอเคผมนึกออกละเฉยมันนึกออกกับตอนนี้อะนะ เดี๋ยวด่านหน้าผมจะเปลี่ยน item นะครับ จะเอาตัดทิวออก มันจะเหลือเกราะชิ้นหนึ่งปะใช่ แต่ด่านนี้ต้องเอาให้รอดก่อน ขอไล่ก่อนเชี่ยไล่ไม่ได้ เฉย หยาบเลยอย่างแรงอะ เรียบร้อยครับติด1ใน4ละ เดี๋ยวดู item ที่ออกมาก่อนแล้วกันครับ สวยครับ red buff เอ้ยเชี่ยมันมีอินเอ็ดเมื่อกี้ ไหนใส่ไปก่อน เกือบไปแล้วครับ ไม่รู้ทำไมผมไปเลยแล้วกัน ฉันไม่สนละ อย่างน้อยนี้ก็ถึกกว่า <laughs> โอเค แต่เราไม่มีตัด เอ้ย เรามีตัดฮิวจากจริงนี่หว่า เออจะรอดไป
Stand for G.
ที่จริงผมทำ3ดาวดีกว่า เลเวลหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็น comp ที่ยังดีอยู่ครับแทน confirm ครับ แทน confirm แต่ผมว่าผมแม่งไม่สามารถเอาชนะที่1ได้วะ ถ้าวางอย่างนี้จะรอดป่าวะ ผมจะหลบ skill ของไอ เซจูนี้นะครับ เลยตั้งงี้ เนี่ยมันมีออโรราที่ผมกลัวคือออโรรานี่แหละ ที่แม่งโหด ไม่ไหววะ นะครับเต็มที่แล้ว ที่1ไม่ไหวเต็มใจแค่ที่2ก็ได้